เอ้ยนี่โตบักใหญ่นี่ โดน โอ้ยแต้มแรกชมแต้มที่สามกบ ตัวยังใหญ่โดนท่านผู้ชม โดนท่านผู้ชมแต่อีปูกัด บายดียามเศร้าๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ เอา พอๆกันกับยามเช้าเนาะ ปาด นั่นนะ หกโมงประมาณนี้ตามคิดว่าเด้ โอ้ ยามเช้าๆ เบิ่งหมอกน้ำหมอกเลยนี่ มืดตึ๊บอยู่นี่ ควัน ตึ๊บอ้าวพี่น้องพี่น้องไปรุ่นน้ำกันนะ ดีมายามเบ็ดมัน ได้หรือบ่ได้ก็ไปรุ่นน้ำกันเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ อ่ะคนละทั้งหนาคนละผม นี่น้อยกำลังไปก่อนอยู่ ลุยๆกันเลยพี่น้องพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าด้วยเนี่ยโอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมเด้อ ฝากเบิ่งคลิปข้าพเจ้าให้จบเนี่ย สวยๆงามๆอย่างสี่เป็นยามเช้านะ บรรยากาศป่าเขาเหลืองห้อยๆอยู่ ยามเช้าๆนี่ อาจสิสั่นแน่เนาะโอ้ยนกหยังนะ โอ้ มันไก่นะล่ะก็เมียนไก่เห็นนะ ป่าเขาเหลืองห้อยๆอยู่นี่ท่านผู้ชม บรรยากาศยามเช้าๆ หายามเม็ดยามกลาง อาจสิสั้นๆเลยไปมันถือทางเลย เมื่อยโค้งน้ำเด้ ยางยางมันถือทางดิ อย่างยิก ไปทางพี่ ไปยังทางนั้นน่ะ
เลยเลย ไปไหมไปเจ็ด
โอ้ย
ไปสดเพิ่น
ไปหมุนหัวเขาหน่อยบ่ เขาต้องหาปองลงให้ได้ โดนพี่น้องโดนนี่ โอ้ตัวบักใหญ่เลยนี่ โดนเห็นบ่เนี่ย เออเก็บเก็บเก็บเออ เก็บก็ โดน ยกโซ่เนี่ย โซ่โซ่เอ้ยนี่ตัวบักใหญ่นี่ โดนเอารุ่นตัวต่อไปตัวนี้เก็บ แต้ม แต้มที่สองท่านผู้ชม โอ้ยแต้มแรกได้กบแต้มสองได้เขียนหน้านี่โอ้หงายข้างสนามมองอยู่นี่
แต้มสามมากกับบุกินเด้อพี่น้องเด้อ
เอา เก็บเก็บเก็บ ก็เก็บ มาลุ้นตัวต่อไป
โอ้ย
ด่างที่สองท่านผู้ชมด่างแรกบริไทย นูก็ได้ ลูด โอ้ย ได้สิแตกตรงนั้นเนี่ย อีกท่านผู้ชมแต้มที่สามกบ ตัวยังใหญ่อีกคือเก่า เอาเก็บเก็บเก็บเอาขึ้นมาโซนนู่นเลย
แน่น
โอ้เสียบแน่นเลยเว้ย โซโซยกโซให้มันเห็นกล้องเลยโอ้ย ตัวบักใหญ่ท่านผู้ชม เก็บเก็บไป โดนท่านผู้ชมตัวที่สี่โอ้ย นี่สุดยอดไปเลยนี่ ตัวที่สี่ โอ้โดนท่านผู้ชมโดนตัวที่สี่ตัวที่สี่ อืม เอาเก็บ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  เก็บตัวนี้เก็บเออถอดขึ้นมาเออ โซ่แน่โซ่แน่มา อุ้ย ตัวบักใหญ่นึงนี่กบกบกบเอาเก็บเก็บไปลุยตัวต่อไป โอ้ ยามเสาๆจังสี่แหละบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูดดังนี่โอ้ย เก็บเก็บมันดีดไปซิ โดนท่านผู้ชมแต่อีปูกัดไหม อ๋อตัวนั้นน่ะ ตายแล้วนะอีปูเห็นบ่เห็นอีปูบ่
เก็บเก็บ
เอาเก็บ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 อีปูน้ำ ที่หาได้ท่านผู้ชมนี่ สงสัยถือแต่เมื่อคืนนี่เดี๋ยวให้ หัวหน้าเพิ่นยกขึ้นมาให้เบิ่งก่อน เด้อหน่อยบรรยากาศยามเช้าๆตอนหกโมงกว่า
ไอ้เหี้ย
เอาโฟกัสทำไม ไหนมือโซนนู่นน่ะ โอ้ยกระปูอีกปูกัดนั่นไหม เบิดเลย เอ้ย โอ้ตัวพี่น้อง หลุดไหม มุนอบหยอบเลยนี่เห็นโบการเบ็ดนี่ โอ้ เมื่อคืนโมได้มายามสงสัยคือสิโตใหญ่เอาเก็บเก็บเก็บ อีกสองด่างสุดท้ายท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องทุกคน สิพาไปลุ้น สุดท้ายจะมีโตบ่ อือ โอ้ยหลุด กงกงดงเห็นบ่นี่เกี่ยวโอ้ย หลุด เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ผมมีพี่น้องสุขสุขคน ได้หาแต้ม เก็บเบ็ดเรียบร้อย แต่ก็สายเติมหนึ่งอยู่ เกือบเจ็ดโมงเช้าพุ่นแหละคิดว่า มาไกลประมาณ สามสี่กิโลย่างมา โอ้ยเมื่อยหลาย ขอลาพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้ละ พบกับบรรยากาศยาม หมอกท่านได้สร้างนั่นเนี่ย เจ็ดโมงเช้าเลยอ่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ย บ๊ายบาย